โค้งสุดท้ายกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้มาฝากกัน 5 คู่แล้วก็นัดชูถ้วยของบาเยิร์นมิวนิกนะครับในบุนเดสลีกาหลังจากที่เลเวอร์เนี่ยพลาดท่าให้นะครับวันนี้มาฝากกันแล้วก็ร่วมยินดีกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนนะครับที่ได้แชมป์สักทีนะครับทั้งหมด 6 คู่ค่ำคืนนี้จัดกันให้นะครับคู่แรกไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซอมตันเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทางฝั่งของอิปสวิชทาวน์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ยังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับ ฟูลแลมกับเอเวอร์ตันครับมีลุ้นเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับฟูลแลมเนี่ยวันนี้เนี่ยมาดีเลยนะครับวูมตันเจอกับไบรตันนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายคู่ดึกกับบอร์นมัธเจอกับแอสตันวิลล่าฝั่งทางด้านของบุนเดสลีกานะครับบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้ชูถ้วยแชมป์แน่นอนครับในบ้านของตัวเองเปิดบ้านรับการเยือนของมุนเช่นกันบลักด้วยนะครับทั้งหมด 6 คู่ค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจัดให้ครับ ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของซอมตันทีมบ๊วยนะครับตกชั้นแน่ๆครับวันนี้ต้องมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้เจอกันมาล่าสุดเป็นแมนซิตี้ชนะซอมตันได้แค่1-0ในบ้านของแมนซิตี้นะครับบ้านซอมตันล่าสุดเล่นกันเนี่ยแมนซิตี้ชนะได้ไป4-1นะครับผลงาน10 นัดเจอกันซอมตันชนะไป2ครับเสมอ2แมนซิตี้ชนะไป6แฮนดิแคป กินทางฝั่งของซอมตันเนี่ยกินได้เยอะกว่านะครับกินไป5นัดครับเจ้าไป1แมนซิตี้กินไป4นะครับสกอร์สูง4สกอร์ต่ำไป6ผลงานของซอมตันครับแพ้มา2นัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเลสเตอร์แพ้ไปถึง 2-0 ครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้ให้กับฟูลแลม 1-2 เยือนเวสต์แฮมเนี่ยเก็บได้นะครับ1แต้มผลงาน10นัดยังไม่ชนะใครครับเสมอ2แพ้ไปถึง8นัดแฮนดิแคป10นัดกิน3ครับเจ้า1แพ้6เลยนะครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำไป3ก็เหลืออีกแค่2นัดเท่านั้นครับซอมตันต้องไปเยือนทางด้านของเอเวอร์ตันแล้วก็เปิดบ้านรับอาร์เซนอลในนัดสุดท้ายนะครับทางฝั่งของแมนซิตี้บ้างครับชนะมา5นัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันไป 1-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือนนอตแฮมฟอเรสต์ใน FA ครับ ชนะได้ 2-0 นะครับเล่นกันในสนามกลางนะครับสนาม เวมบลีย์นะครับก็เอาชนะแล้วก็รอเข้าชิงนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าชิงบอลถ้วยนะครับในปีนี้ ก่อนหน้านั้นเกมเยือนล่าสุดในพรีเมียร์ลีกไปเยือนเอเวอร์ตันชนะได้2-0ครับผลงาน10นัดหลังฟอร์มดีครับชนะ7เสมอ2แพ้แค่นัดเดียวนะครับ แฮนดิแคปกิน5ใน10ครับเจ้า1แพ้4สกอร์สูง4สกอร์ต่ำไป6อีก2นัดของ แมนซิตี้เนี่ยต้องเจอกับบอร์นมัธแล้วก็ไปเยือนฟูลแลมในนัดสุดท้ายนะครับ FA คัพเนี่ยชิงชนะเลิศกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับในกลางสัปดาห์นี้วันที่17นี้เลยนะครับ ตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งของเจ้าบ้านครับ ก็ถือว่าครบนะครับตัวผู้เล่นหลักๆยังลงกันครบอยู่แมนซิตี้ก็ใช้ตัวผู้เล่นหลักด้วยนะครับวันนี้อาจจะต้องเก็บ3แต้มนะครับเพื่อที่จะมีตำแหน่งในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทีมในอังกฤษเนี่ยได้ไปถึง6ทีมเลยนะครับ ทีมแรกเนี่ยแชมป์อย่างลิเวอร์พูลนะครับในบอลถ้วยเนี่ยก็ชิงกันเองนะครับในยูโรป้าสเปอร์กับแมนยูเนี่ยได้ไปแน่ๆ1ทีมนะครับ แล้วก็ในตารางเนี่ยเอาไป5ทีมนะครับรวมทั้งหมด6ทีมเลยนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า แล้วก็ในทั้งยูโรป้าและก็รวมถึงทางด้านของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับ เรียกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยฤดูกาลหน้าไปยุโรปถึงเกือบครึ่งตารางเลยนะครับ สนุกแน่นอนครับซัมตันอยู่อันดับ 20 นะครับยังมี 11 คะแนนอยู่นะครับแฮนดิแคปคู่นี้แมนซิตี้เปิดมาเกือบ2เมตรครับ ก็ถือว่าแพงทีเดียวนะครับแต่ก็ยังเชื่อใจครับบอลมันขาดกันเยอะทีเดียวนะครับซอมตันปล่อยจอยแล้วนะครับรอตกชั้นเล่นเพื่อความสนุกสนาน entertain คนดูเท่านั้นนะครับ คู่นี้สกอร์สูง3เมตรกว่านี่ก็น่าไปนะครับ4เมตรน่าจะมีครับสำหรับแมนซิตี้วันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้เราไปกับแมนซิตี้ครับที่กำแพงเกือบ2เมตรหรือ2เมตรเต็มครับจัดไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับวันนี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผึ้งน้อยช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับในบ้าน2นัดชนะ2นัดครับ 4-3 2-0 ในบ้านของอิปสวิชล่าสุดเสมอกันไป1-1ครับผลงาน10นัดเจอกันอิปสวิชชนะได้แค่นัดเดียวนะครับเสมอกันไป4เบรนท์ฟอร์ดชนะไป5ครับ แฮนดิแคป10นัดทางเบรนท์ฟอร์ดกินถึง6นัดนะครับสกอร์สูง3นัดเท่านั้นเองสกอร์ต่ำถึง7นัดนะครับผลงานของอิปสวิชครับ ช่วงหลังนะครับ10นัดหลังชนะแค่1ครับเสมอ3แพ้ไป6นัดล่าสุดบุกไปเสมอเอเวอร์ตัน 2-2 ก่อนหน้านั้นแพ้นิวคาสเซิล 3-0 แพ้อาร์เซนอลคาบ้านครับ 4-0 เลยนะครับ แฮนดิแคปกิน4ใน10ครับเจ้า2แพ้4สกอร์สูง8สกอร์ต่ำไป2 2นัดที่เหลือเนี่ยอิปสวิชเจอกับเลสเตอร์นะครับในการไปเยือนนัดสุดท้ายของฤดูกาลเปิดบ้านรับเวสต์แฮมนะครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับช่วงนี้ฟอร์มดี5นัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับใน10นัดเนี่ยชนะไป5เสมอ3แพ้แค่2นัดครับนัดล่าสุดชนะแมนยูนะครับ 4-3 ในบ้านก่อนหน้านั้นไปเยือนนอตแฮมฟอเรสต์ชนะได้ 2-0 ครับ ชนะไบรตันได้ด้วยนะครับ4-2 ยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกครับสูงรอกาไว้เลยนะครับสำหรับคู่นี้แฮนดิแคป10นัดกินถึง7ครับแพ้ไป3นะครับสถิติส่วนตัวก็ถือว่าชนะได้เยอะทีเดียวในช่วงหลังสกอร์สูง5ครับสกอร์ต่ำไป5นะครับ2นัดที่เหลือของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านรับฟูลแลมแล้วก็ไปเยือนวูฟในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับตัวตารางคะแนนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่9ครับมีลุ้นที่จะไปบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเลยนะครับทางฝั่งของอิปสวิชเนี่ยอยู่อันดับที่18แล้วก็ตกชั้นเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับไม่มีอะไรจะเสียวันนี้ใส่สุดใจอยู่แล้วนะครับอำลาพรีเมียร์ลีกนะครับซึมซับบรรยากาศก่อนที่จะลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า กำแพงคู่นี้เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดมาเกือบ1เมตรเลยทีเดียวนะครับน่าจะขาดกันได้นะครับสำหรับคู่นี้ยังมองที่บอลต่ออย่างเบรนท์ฟอร์ดครับจัดกันไปครับที่ครึ่งคุบลูกครับไปกันอีกหนึ่งคู่ครับฟูลแลมกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้มันแน่นอนนะครับเจอกันมา3นัดหลังเสมอกันรวดเลยนะครับนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านเอเวอร์ตัน1-1บ้านฟูลแลมล่าสุดเล่นกันเนี่ยก็เสมอกันไป 0-0 ครับผลงาน10นัดเจอกันฟูลแลมชนะได้4ครับเสมอ4เอเวอร์ตันชนะไป2นัดนะครับแฮนดิแคป10นัดฟูลแลมทำเงิน5ครับเจ้า1ทางด้านของเอเวอร์ตันทำเงินไป4นะครับสกอร์สูง3สกอร์ต่ำไป7ผลงานของฟูลแลมล่าสุดครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าครับแพ้ไป1-0นะครับก่อนหน้านั้นบุกเยือนซอมตันชนะได้ 2-1 ในบ้านล่าสุดเปิดบ้านแพ้เชลซี 2-1 นะครับ ผลงาน10นัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะแค่3เสมอ1แพ้ถึง6ครับแฮนดิแคป10นัดทำเงิน3เจ้า2แพ้5ครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำไป4 2นัดของฟูลแลมนะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดในการไปเยือนนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยเปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มาดูทางฝั่งของเอเวอร์ตันกันบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดเสมอกับอิปสวิชไป 2-2 ครับน่าเสียดายทีเดียวนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะฝืดอยู่ดีกองหลังช็อตเฉยเลยนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้เชลซี 1-0 แพ้แมนซิตี้ 2-0 ครับผลงาน10นัดชนะแค่1ครับเสมอถึง6ครับแพ้ไป3แฮนดิแคป10นัดกิน4ใน10นะครับเจ้า3แพ้3สกอร์สูง2สกอร์ต่ำไป8เลยนะครับเอเวอร์ตันโปรแกรมที่เหลือเนี่ยเจอกับซัมตันนะครับในบ้านแล้วก็นัดสุดท้ายไปเยือนนิวคาสเซิล ในตารางคะแนนครับฟูลแลมอันดับ11 51คะแนนมีลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกรวมถึงยูโรป้าทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยก็หมดลุ้นไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ ทำอันดับให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับ อันดับที่14สำหรับเอเวอร์ตันกำแพงคู่นี้เป็นฝั่งของฟูลแลมนะครับเปิดมาวัดใจที่ครึ่งเมตรครับ 50-50 ออกได้3หน้าเรายังมองว่าทางฝั่งของฟูลแลมครับช่วงหลังเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างที่จะดีวันนี้เน้นแน่นอนครับแต่เอเวอร์ตันเนี่ยช่วงนี้ก็เหนียวอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเสียประตูอยู่เยอะพอสมควร วัดใจครับ 50-50 ขอไปบอลรองก่อนละกันครับไปเอเวอร์ตันครับที่ครึ่งเมตรครับจัดกันไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นวูฟแฮมตันนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดบ้านไบรตันเสมอกันไป 2-2 ครับยิงกันกระจายทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ก่อนหน้านั้นในลีกครับบ้านไบรตันชนะไป 3-2 นะครับผลงาน10นัดหลังวูฟชนะไป3ครับเสมอ2ไบรตันชนะได้ถึง5นัดนะครับแฮนดิแคป10นัดวูฟทำเงิน6ครับไบรตันทำเงินไป4นะครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำไป3ทางฝั่งของสถิติกันบ้างครับวูฟแฮมตันนัดล่าสุดสะดุดเลยนะครับไปเจอกับแมนซิตี้แพ้ไป1-0เท่านั้นฉิวเฉียดนะครับแต่ก็กินแฮนดิแคปมาได้ครับผลงาน10นัดชนะ6เสมอ2แพ้2นะครับในบ้าน3นัดล่าสุดชนะรวดนะครับชนะล่าสุดก็ชนะเลสเตอร์ 3-0 ก่อนหน้านั้นชนะสเปอร์ 4-2 นะครับชนะเวสต์แฮม1-0แฮนดิแคปกิน8ใน10นัดเลยนะครับเจ้าไป1แพ้แค่นัดเดียวนะครับ สกอร์สูง 5 สกอร์ต่ำไป 5 ครับ 2 นัดที่เหลือของวูฟนะครับต้องไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วก็เปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ดในนัดสุดท้ายครับ ทางฝั่งของไบรตันบ้างครับฟอร์มกระฉูดมา ช่วงหลังนี้เองนะครับ แต่ก็ถือว่า บูบูบ้าบเลยครับนัดล่าสุดก็เสมอกับนิวคาสเซิลนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไป 3-2 เกมเยือน2นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับแพ้เบรนท์ฟอร์ดกับแพ้คริสตัลพาเลซโดนเกิน2เม็ดนะครับ10 นัดสถิติของไบรตันนะครับชนะ2เสมอ5แพ้3ครับแฮนดิแคป10 นัดทำเงิน5แพ้ไป5นะครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำไป3 2นัดที่เหลือของไบรตันนะครับเจอลิเวอร์พูลเจอสเปอร์นะครับโอ้หนักทีเดียวสำหรับทางด้านของไบรตันนะครับในตารางคะแนนทางฝั่งของไบรตันนะครับอันดับที่10มีลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับถ้วยเล็ก วูฟแฮมตันเนี่ยก็ห่างไกลแล้วครับอยู่อันดับที่13มี41คะแนนเล่นต่อหน้าแฟนบอลเล่นเพื่อ ต่อค่าตัวเท่านั้นนะครับกำแพงคู่นี้วันนี้เป็นวูฟครับเปิดมาเสมอเลยนะครับคู่นี้วัดกันได้นะครับจัดกันให้นะครับเราไปกับวูฟครับที่กำแพงเสมอครับจัดไปครับไปกันที่คู่ดึกกันบ้างครับบอร์นมัธเจอกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้เจอมาล่าสุดบ้านวิลล่าเสมอกันไป 1-1 ก่อนหน้านั้นบ้านวิลล่าชนะไป 3-1 ครับบ้านบอร์นมัธล่าสุดเล่นกันเนี่ยเสมอไป 2-2 นะครับเล่นกันในบ้านบอร์นมัธ3นัดหลังบอร์นมัธชนะไป2นะครับแล้วก็เพิ่งจะมาเสมอนัดล่าสุดนี้เองนะครับมีประตูทุกนัดครับผลงาน10นัดเจอกันบอร์นมัธชนะไป4เสมอ2ครับทางฝั่งของวิลล่าชนะไป4นัดยังเท่ากันอยู่นะครับแฮนดิแคป10นัดบอร์นมัธทำเงิน6ครับแอสตันวิลล่าทำเงินไป4สกอร์สูง7สกอร์ต่ำไป3นะครับ2นัดของ บอร์นมัธที่เหลือเตะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องเจอกับแมนซิตี้แล้วก็เจอกับเลสเตอร์นะครับเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ในนัดสุดท้าย สถิติของบอร์นมัธนะครับ ผลงานนัดล่าสุดทำงานได้ดีเลยนะครับนัดนั้นไปกับบอร์นมัธเจอกับอาร์เซนอลเฉือนชนะไปได้2-1นะครับบอร์นมัธโดนออกนำก่อนด้วยนะครับ ผลงานที่เหลือนะครับเสมอกับแมนยู 1-1 ครับไปเยือนคริสตัลพาเลซเสมอ 0-0 ครับผลงาน10นัดหลังชนะ2เสมอถึง5ครับแพ้ไป3แฮนดิแคป10นัดกิน2ใน10ครับเจ้า1แพ้ถึง7สกอร์สูง6สกอร์ต่ำไป3นะครับไม่ค่อยจะทำเงินเท่าไหร่นะครับบอร์นมัธเราก็ไม่ค่อยจะได้ตามอะไรมากมายนะครับ แต่นัดล่าสุดเนี่ยโอ้ฟอร์มดีฟอร์มประทับใจเลยนะครับ ผลงานของแอสตันวิลล่าบ้างนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะฟูลแลมครับ1-0เกมเยือน2นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับแพ้ คริสตัลพาเลซใน FA คัพนะครับแล้วก็ตกรอบไปนะครับในฐานะทีมเยือน เล่นกันในเวมบลีย์ก็ตามนะครับแล้วก็ไปเยือนแมนซิตี้เนี่ยแพ้ 2-1 นะครับเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล 4-1 ชนะปารีส 3-2 ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังตกรอบอยู่นะครับผลงาน10นัดนะครับชนะ7แพ้ไป3แฮนดิแคป10นัดทำเงินไป7แพ้ไป3เช่นเดียวกับสถิติเลยนะครับสกอร์สูงถึง9นัดครับสกอร์ต่ำไปนัดเดียวเท่านั้น2นัดที่เหลือในพรีเมียร์ลีกของแอสตันวิลล่านะครับต้องเจอกับสเปอร์แล้วก็ไปเยือนแมนยูในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ในตารางคะแนนครับคู่นี้มีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับ ตามหลังทางด้านของเชลซีอยู่แค่2แต้ม3แต้มเท่านั้นนะครับ สำหรับแอสตันวิลล่านะครับบอร์นมัธเนี่ยก็ยังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่ในถ้วยยูโรป้านะครับ กำแพงคู่นี้เป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับอยู่ที่ราคาเสมอเลยแล้วก็กลับมาอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านครับเปิดกำแพงเสมอขยับกันไปขยับกันมาอยู่นะครับเป็นราคาน้ำ-10ใครต่อรองไปนะครับคู่นี้เราก็ยังมองว่าออกได้3หน้าครับแต่ช่วงหลังบอร์นมัธฟอร์มดีนะครับแล้วก็ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ยังขาดตัวจี๊ดๆไปหลายคนแล้วก็เกมเยือนอ่อนดอยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับบอร์นมัธครับที่กำแพงเสมอครับจัดไปครับไปกันที่บุนเดสลีกากันสักหน่อยครับนัดฉลองแชมป์ของบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้ต้องไปดีใจกับพี่เสือใต้เขาหน่อยนะครับ บาเยิร์นมิวนิกวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของมุนเช่นกันบลักนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดเป็น บาเยิร์นนะครับบุกไปเยือนมุนเช่นกันบักชนะได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านบาเยิร์นนะครับบาเยิร์นชนะไป3-1แต่แฮนดิแคปเนี่ยฝั่งมุนเช่นกันบักกินได้ถึง9นัดใน10นัดหลังเลยนะครับ แฮนดิแคปก็ถือว่าท่วมท้นแล้วก็สถิติเนี่ยงูเหลือมเชือกกล้วยเลยนะครับสำหรับคู่นี้บาเยิร์นชนะไป4เสมอกันไป2ครับมุนเช่นกันบักชนะไป4นัดเท่ากันเลยนะครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำไป4ครับยิงกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ มาทีไรมุนเช่นกันบักเหนียวใส่เสือใต้ทุกทีนะครับ ผลงานของบาเยิร์นมิวนิกครับนัดล่าสุดไปเยือนอาร์บีไลป์ซิกนะครับเสมอไป 3-3 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะให้กับไมล์ไป 3-0 นะครับเยือนไฮเดนไฮม์ชนะ 4-0 ผลงาน 10 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 นะครับแฮนดิแคป 10 นัดทำเงิน 4 เจ้า 1 แพ้ 5 ครับสกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำไป 2 นัดหน้าเนี่ยทางด้านของบาเยิร์นนะครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยต้องไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์นะครับทางฝั่งของมึนเช่นกันบักกันบ้างครับผลงานนั้นล่าสุดเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป4-4 นะครับฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยเป็นทีมหนีตายอยู่นะครับมึนเช่น กันบักช่วงหลังก็ตีวงแล้วนะครับ วิ่งรอบเวทีแล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะลอยตัวนะครับฟอร์มช่วงหลังก็เลยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ก่อนหน้าที่จะเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยแพ้มา3นัดติดนะครับแพ้ให้กับโฮลสไตน์คิวดอร์ทมุนด์ไฟบวกนะครับโดนไม่ต่ำกว่า2เม็ดนะครับ สถิติ10นัดหลังชนะ4เสมอ2ครับแพ้ไป4ครับแฮนดิแคป10นัดทำเงิน6แพ้4สกอร์สูง7สกอร์ต่ำไป3นะครับนัดหน้ามึนเช่นกันบักเจอโวบวกครับแต่เล่นในบ้านนะครับไกลเหลือเกินครับวันนี้ฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยรอชูถ้วยนะครับรอฉลองกันแล้วนะครับไม่น่าจะกดดันอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาไปกับมึนเช่นกันบักครับรองไปที่2เมตรครึ่งครับจัดไปครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้6คู่เดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับซัมตันแมนซิตี้ยังไปแมนซิตี้ครับที่เกือบ2เมตรนะครับอิปสวิชทาวน์กับเบรนท์ฟอร์ดยังมองที่เบรนท์ฟอร์ดครับลุ้นพื้นที่ยุโรปครับฟูลแลมกับเอเวอร์ตันคู่นี้ขอซื้อความเหนียวของเอเวอร์ตันครับไปกับเอเวอร์ตันที่ครึ่งเมตรนะครับวูฟตันกับไบรตันไบรตันเปิดเสมอถึงปปไปกับวูฟเจ้าบ้านละกันนะครับเล่นในบ้านช่วงหลังเล่นดีนะครับ บอร์นมัธกับแอสตันวิลล่าเป็นบอร์นมัธครับเปิดเสมอเปิดกำแพงใส่เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีลุ้น ถ้วยใหญ่แล้วใน ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพื้นที่ค่อนข้างที่จะห่างแล้วนะครับคะแนนแต่แอสตันวิลล่ายังมีลุ้นอยู่แต่ก็ยังเชื่อใจครับว่าบอร์นมัธวันนี้น่าจะไม่แพ้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับบอร์นมัธครับที่กำแพงเสมอครับ ทางฝั่งของบุนเดสลีกานัดชูถ้วยของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นเปิดถึง2เมตรครึ่งโอ้แพงไปนะครับคู่นี้ขอไปกับมินเช่นกันปลักก่อนละกันนะครับ2เมตรครึ่งจัดไปครับครบจบ6คู่ค่ำคืนนี้ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากรู้ว่าเหลาเน้น แล้วก็ พาไป5ดาวหรือว่าจัดจานเด็ดไปคู่ไหนใน6คู่นี้นะครับพี่ท่านไหนอยากรู้ทักกันได้ที่ @100ra ครับจานเด็ดจานชุดรอท่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ